Hi Cram
เจน
Criminal
ฮะ No.
Come here.
Yes.
ฮะบักนักโทษ
บักนักโทษเป็นอะไร
นักโทษอี criminal something like that นักโทษภาษาอังกฤษว่ายังไงคะมือเจ้า
สวัสดีครับทุกคนเร็ว
เจนสอบได้เลย
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะมือเจ้าขาหนึ่งแถมหนึ่ง305 บาทใครกดได้ต่ำกว่า305 บาทมาเอาไปค่ะ มันมาได้ไง มึงไปพูดอะไรกับมันทำไมมันถึงมา มันมาได้จากไหนมาเสนอหน้าในไลฟ์ได้ยังไง
บอกเร็วๆ ส่งวันเร็วบอกเอา
หนึ่งแถมหนึ่งหนูเจ็ดขายของ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะวันนี้แบบมีอะไรนะ
กูบอก ส่ง
โปรโมชั่นวันสุดท้ายคูปอง TikTok แจกให้วันนี้วันสุดท้าย
ใช่ค่ะได้229 Oh my god.
มึงไปว่าจังไหนสติ๊กมึงไปเอามันมาได้ยังไงให้กูถามหน่อย
บอก เป็นส่งวันเร็วบอกออกห้องนอนบอกไปหาผู้ใดบอกก็ผู้ใดเร็วๆมาอยู่นี่เด้อไปกดแม่
หมดอีกแล้วอ้าว เอายังไง
No in Thai ขอโทษนะครับทุกคน ทุกคน ขอโทษมามี
ขอโทษแม่ครับว่าสั้น ขอโทษมากครับว่าสั้น ป๊าด
You get movie ได้
จะทำอีกไหม
Will you do it again?
สิเฮ็ดอีกบ่
บอครับ
Will you do it again? ฮะ อย่าให้
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะมือเจ้าขา
จะไปกันหลวงพ่อ
สินค้าอยู่ในตะกร้าป๊าดไอสติ๊กคือวางแผนพานักโทษมาขอโทษได้ดีแท้
อืม
You know something you do is not nice, right? And it's so dangerous, yeah? Mm-hmm.
เจอีซีเจเดน
What make you decide to do that?
วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
Huh? So next time you know, now you know it. Now you know it. It's the lesson. It's the big lesson. You know it's so dangerous, right? I will not ask you wear the helmet. Why? Because why, you know? Because I not allow you to ride the bike at all. But it's another reason that I really mad because I never tell you ride the bike, right? ห้องไห้
หมดแล้ว
มา
ขอบคุณค่ะทุกคน
เจอีซี
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
จะแฟนกันนะ
ขอโทษนะสติ๊กด้วย
วันนี้โปรโมชั่นด้วย
จะแฟนกันหลวงพ่อ
Sorry to stick. How to do?
Don't do it again, okay?
เอ อ ห้องไห้
เจเดนนี่แฟนกันแล้วแฟนกันแล้ว
หนูเจ็ดเก่งเห็นไหม
เจเดนนี่แฟนบิเดีย
ขอบคุณนะคะ
ไปเอาค่ะมือเจ้าขาหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้วันสุดท้าย
หลวงพ่อ <laughs> Kiss you.
โอ้ยเราไปหอมอ้ายหนึ่งแถมหนึ่งนะโปรโมชั่นมือนี้มือสุดท้ายนะคะมือเจ้าขา
Yeah. Come on, JJ.
เบิร์ดอีกแล้วไม่ยังไม่หมดค่ะทุกคนมันเหลืออยู่นางบีเพิ่งเติมไปตะกี้นี้
Ah, yeah. Viens ici.
นะคะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ป้าไอสติ๊กคือวางแผนให้ลูกมาขอโทษนาอะไรได้ดีแท้มา You want me to like cancel all the deal that's
What do you mean?
I mean like what เจ็ดลงโทษภาษาอังกฤษว่ายังไงอะลูก
อะไรนะ
Like I ban him to
Grounded.
grounded. You want me to cancel your grounded? Not you. It's หลวงพ่อดูสิมันนอนแล้วมัน ดูสิหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้าย305 บาท
Brandy?
What if we get branded?
No, she means
ห้องไห้
Yeah,
Like
I know, but like,
305 บาทนะคะพี่เจ้าขาใครกดได้ต่ำกว่า
like
305 บาทไป เอาเลยค่ะ
phone and the iPad, something like that.
Because why you get granted for like no iPad for 3 months,
หนึ่งแถม หนึ่ง นะคะ
have to clean the house for 3 months. You remember?
ใครได้เท่าไหร่บอก
And what more? A lot of things, right?
น้องเจสหน่อยได้ไหมคะหนึ่ง แถมหนึ่ง
So come up here.
305 บาท วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยมีคูปองด้วยนะคะ
ทุกคน คือเขาอะ
Viens ici, tu vas regarder du téléphone, viens.
เขาโดนแม่ห้ามใช้โทรศัพท์3 เดือนทำความสะอาด3 เดือน ล้างจาน3 เดือน You know that, right?
Yeah.
Get up and talk and sorry to the people too. Sorry สังคม sorry social that you act not nice.
Repeat after me, okay?
ขอโทษครับ โอเค
ทุกคนครับ
To hold up.
ขอโทษนะครับ
To hold my
Viens ici.
แม่บอกว่า คือเขาอาจจะโดนลงโทษนะคะมือเจ้าขาล้างจาน3 เดือน ห้ามใช้โทรศัพท์3 เดือนทำความสะอาดบ้าน3 เดือนเขาทำได้แล้วค่ะ2 วันค่ะมือเจ้าขา เดี๋ยวแม่จะถามคำถามเขาก่อน เดี๋ยวแม่สิถามคำถามเขาก่อนโกโก้หมดแล้วจ๊ะ คือนางบีต้องขอบคุณทุกคนนะคะมือเจ้าขาที่ใส่ใจ แล้วก็
She is bad because she's not teaching you those things, but that's what everybody else thinks. You think mom wants you to ride the bike? No, she already told you it's dangerous, but you still do, so it makes mom look bad. You want to make mom look bad? You want to make everybody else in the family look bad? Yes, so you cannot do those things all the time. And you know that it's dangerous too.
อ้าว เจเดน
เขาจะได้บทเรียนหรือจะมีปมต่อจากนี้คอยดูค่ะกระทาเบิ้งอโลด แม่บอกแล้วไม่ใช่ว่าแม่ไม่เคยบอก
On n'est pas.
แม่ก็เคย บอกแล้วว่าแม่
Regarde, Jaden. Jensen, il le met ça.
เป็น someone
Gars, gars, Jensen, il le met.
สวัสดีค่ะมือเจ้าขามา
Gars, ici. Gars. Regarde, gars, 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 ici. Jensen, il le met.
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
Ok, gars.
เหลืออยู่10เซตในตะกร้านะคะมือเจ้าขา
20,000ก่อนสวัสดีครับ
เหลืออยู่10เซตในตะกร้าไปเอาค่ะใครกดได้ต่ำกว่า305บาทถือว่าโชคดีมาก ผู้ใดอยากซอยบักหลวงพ่อไส้หนีแม่ มาซื้อ
มึงบอกอีหยังหลวงพ่อไข่เป็นสิเป็นอีหยัง
ฮะ
หลวงพ่อไข่ของเป็นสิเป็นอีหยัง มีคนบ่ฮู้
ขายของเป็นสิเป็นอีหยังมึงพูดอะไรของมึงมึงคิดว่ามึงบอกภาษาไทยรู้เรื่องตีสติก
บ่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
Okay, then just put ผู้เดียวมึงเว้ากูบ่เว้า
หมดแล้วเหรอคะ หมดแล้ว
People don't know what is going on.
ขอบคุณนะคะทุกคน
They just come on the live.
บางคนไม่รู้เบิดแล้วมะ
Not about the stuff that we said, I mean.
อ๋อโอเค1 2 3นะคะเมื่อเจ้าขาไปเอาเลยค่ะสินค้าอยู่ในตะกร้า1ห่อมีอยู่10ซองนะคะทุกคนค่ะ1ห่อมีอยู่10ซอง นะคะ1ห่อมีอยู่10ซองค่ะมือเจ้าขา คนเขาด่าเขาไม่ได้ด่าหนู นะลูก When the people they talk shit, they not talk shit about you. They say that I never treat you well and I never like tell you what the right thing to do. That's the first thing the people they look at. They look at me. Because why? Because you are my son. Okay? Understand? So never do again.
They think that they teach that mom teaches you bad, but you already know that mom tells you what to do, what you can do, and what you can't do. And when you not listen to her, it's just like reflect off of mom, because everybody else think that she let you do it.
สุจิตราเป็นอะไรสุจิตราคือใคร สุจิตรา สุจิตราเป็นอะไรคะสุจิตราแม่มึงตายเหรอ อ่ะทุกคน1แถม1ค่ะคุณเจ้าขา
Qu'est-ce que tu fais, Jay?
โอ้
Tu fais quoi?
เนาะ
Tu joues? Tu joues à quoi?
1 แถม1 ค่ะ เนี่ย
13เสร็จนะคะ เหลืออยู่
Jaden, il fait quoi? Qu'est-ce que t'as mis? T'as mis quoi?
มาค่ะ
iPad? iPad Jaden.
ลิปสติกไง
เอามูเจออีก13เซตครับ
13เซตมาหลวงพ่อขายของมาลูกมา แม่ให้หนูขายของ ดู 1 million sale มามีก็จะ ยกโทษให้หนู โอเค I give you back all those things what I granted you. Understand? มาขอโทษพี่ๆอีกรอบหนึ่ง พี่ๆบนโซเชียลขอโทษอีกรอบหนึ่งที่หนูทำตัวไม่น่ารัก และอาจจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเดือดร้อนในวันนี้ You ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน Today you not make any trouble to anyone, but if you keep doing this, one day, one day, believe me. So I not want that day is coming, okay?
Qu'est-ce que tu fais, Jaden?
From right now is the big lesson for you. You're just 13. Your life is will be long and learn more. หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้านะคะมุเจ้าขาหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้า ไปเอาค่ะ ผู้ใดเอ็นดูหลวงพ่อก็กดไปแต่มุเจ้าขาถ้าปิดยอดได้ล้านหนึ่งวันนี้แม่ก็ นั่นแหละค่ะ ยกเลิก กักบริเวณ ยกเลิก บทลงโทษทุกสิ่งทุกอย่าง เด้อมือเจ้าเด้อหนึ่งแถมหนึ่ง305 บาท ใครทำได้ เอ้ย ใครกดได้มากกว่า305 บาท ไปเอาค่ะในตะกร้า You ready now? มา See, you already can make 100,000 บาท now. See, just only 10 minutes. 10 minutes 100,000 บาท 100 minutes is 1 hour and a half. You can do 1 million.
นี่มือเจ้า
Or you want wait for 3 months?
หลวงพ่อเห็ด86,000 แล้วครับ
เห็นไหม เห็นไหม หลวงพ่อทำได้
เป็น17,000แล้ว
มา ขอโทษพี่ๆอีกครั้งปะ ขอโทษครับรอๆอีกครั้ง
Oh, c'est quoi, c'est les quoi, les ondes?
อ่ะ Say sorry again
Oh,
to the
bisous.
พี่ๆ เพราะ ว่าตะกี้นี้
Bisous, daddy.
not many people that they coming in. Ready?
Bisous, daddy.
ขอโทษครับ แค่นั้นเอง
ทุกคนครับขอโทษครับ
โอ้ปวดหัวแล้ววันนี้
Jaden, so cute.
ไปกำลังโต เออเนาะกอดแม่ตะกี้นี้ร้องไห้ เออ ห้องไห้มือเจ้าขา
Bisous à daddy. Fais un bisou, viens.
มันใหญ่กว่านี้ถ้าเบิงมันสิไปทำลายไผอีกบั
Un câlin? Fais quoi? Fais comme Avatar?
กอันนี้
Avatar, il fait comment?
สิให้ไปทำลายเจ้านั่นแหละผู้แรกเด้ยโอ้นางบีหมายหัวไว้ เจ้านั่นแหละสิถือเป็นผู้แรก เออ
Jaden, tu fais quoi?
มืออื่นก็อาจจะเป็นไปได้ เจ้าอาจจะตายย้อนลูกนางบีก็ได้
Jaden, il met ça ou c'est daddy?
ดอ นั่นละเจ้าอาจจะตายย้อนลูกนางบีก็ได้เอ้ย เด้อ
Jaden mais
นะ
Va faire voir pipi. Mamie, look. Jaden, je fais voir pipi.
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
Mamie.
หมดอีกแล้ว
C'est pour daddy, c'est pas pour Jaden.
เบิดอีกแล้วเบิดอีก แล้วขอบคุณค่ะ
C'est pas pour Jaden. Non, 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 c'est pas pour Jaden. Ok,
นี่เลย ค่ะผู้เจ้าค่ะสินค้าอยู่ในตะกร้า
Jaden, mais tu vas pipi. Mamie, mamie, mais.
มันมีเมแปลว่าอะไร ใส่อ๋อเหรอเมแปลว่าใส่เหรอเป็นภาษาอะไรอ่ะ
ฝรั่งเศส
ใส่หมวกอ๋อมามีเมแปลว่าใส่
Mais le quoi? Le chat?
เออ
Dis, mais le chapeau. Dis à mamie, mais le chapeau.
น้องเจสเหมือนตุ๊กตาเลยขอบคุณนะคะพี่ๆหนึ่งแถมหนึ่งนะคะถ้าหลวงพ่อปิดยอดได้อยู่ที่1 ล้านแม่ยกโทษให้ มา แล้วพี่มา มีหักมา
Pipi, so cute.
เฮ็ดดีแล้วก็อยากสิเป็นคนให้มันเป็นคนดีลูกทำผิดแล้วก็ต้อง ยอมรับผิดเข้าใจบ่หนึ่งแถมหนึ่งใครกดได้ต่ำกว่า305 บาทไปเอาเลยนะคะสินค้าอยู่ในตะกร้า ยังเฮ็ดอีกเข้าใจไหม มามีรักหนูมากเข้าใจบ่ Understand? Mommy really love you a lot and a lot.
Daddy met quoi?
Okay? I don't want you to like grow up with the shitty quality, okay? Oh, I want you to grow up with a good person, quality person.
Jaden, il fait un câlin aussi ou pas?
Understand?
Il fait un câlin ici, gars, moi, il fait un câlin à หลวง
You far away from those like a nightmare
พ่อ Gars,
from before, right?
il fait un câlin à tout le monde, gars. Un câlin à mamie à หลวงพ่อ
10 years that you live with the nightmare, now you come live in the heaven.
หมดแล้ว ขอบคุณนะคะ
I love you, that's why I have to like yapping at you every day, mad at you all the time when you do something not nice.
Yes.
When you do something not nice, that's not mean I not love you.
Yes.
I love you a lot and a lot. That 10 years we not together, that's I want to pay everything back. That's why I try to like treat you with my soul, spend a lot of time with you. Okay? Not do it again, alright? Huh? I love you so much. Yeah? Do you love me? Hmm? I don't want the people that talk shit about you at all.
หนึ่งแถมหนึ่ง นะคะ
Understand?
Jaden, tu fais quoi?
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าค่ะคุณเจ้าขาไปเอาค่ะ
ได้ก่อนพี่กะ นี่โทรศัพท์เจเดนโทรศัพท์เจเดนไหน
เจเดน อากาลาหลวงพ่อ
Viens faire un câlin à หลวงพ่อ
ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่งนะคะ
อากาลาหลวงพ่อ
Dépêche-toi.
หนึ่งแถมหนึ่ง
หลวงพ่อเปลือ
On va faire un câlin à หลวงพ่อ
305 บาทนะคะวันนี้
เอาเก้ย
Oui.
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
Un câlin à หลวงพ่อหลวงพ่อ il pleure.
มีคูปองนะใคร ก็ได้เท่าไหร่
Viens faire un câlin.
ไปเอาเลยนะคะ
Jaden. Un câlin. Dépêche-toi, fais un câlin à หลวงพ่อ allez. Viens faire un câlin à หลวงพ่อ
เจ้าห้องไหมา
là, il vient. Un câlin ici. Viens un câlin. Viens. Viens, หลวงพ่อ il pleure. Un câlin. Un câlin.
หนึ่งแถมหนึ่ง
อากาลาหลวงพ่อ
Arrête. Un câlin d'abord. Câlin. Câlin. Un câlin. Un câlin.
บิสู
Bisous. Ah, Jaden, il fait pas. Jaden, il est gentil ou pas?
สังคมและการเลือกคบเพื่อนไม่ผลแน่นอนอ๋อมันยังไม่มี เพื่อนค่ะ
Un câlin à หลวงพ่อ
สังคมอยู่แถวนี้มันก็ ไม่มีใครแว้นหรอกค่ะ
Un câlin. Mamie, Jaden, il fait un câlin à หลวงพ่อ
โอ้ยโอ้ย
Encore.
หลวงพ่อใคร
Encore câlin.
วะสัน
Un câlin.
หนึ่งแถมหนึ่ง
อย่าเพิ่งพูดถึงสังคมค่ะเพราะไอ้หลวงพ่อไม่มีสังคม น้ามันนะคะกะทิคิมโฮมไอ้แก้ว ซุ้มนี่มันก็บ่ได้ไปแว่นค่ะ
Un câlin à หลวงพ่อ
มันมาเหตุงานซูมือซูมือ ไอ้หลวงพ่อมันก็ยังไม่ทันได้ออกไปไหนกับใครเลยค่ะหมูเจ้าขา อย่าเฝ้าบ่พื้นหอดสังคม อยู่ที่ตัวมันล้วนๆตัวมันคนเดียวณตอนนี้ โตมันนั่นแหละ ไม่โทษใครเลยค่ะมือเจ้าขา อย่าว่ามันเป็น อย่าว่าเป็นเพราะสังคมเลือกคบ
I get some water, come.
เด้อ
I will get water.
ออกไปก็ออกไปคนเดียวเห็นมันออกไปกับผู้ใดบ่ล่ะเห็นพวกน้ามันแต่ละมือแต่ละเว้นมันไปใส่บ่คนที่ติดตามนางบีจริงๆจะรู้ แก้วกะทิคิมโฮอยู่กับนางบีแทบจะตลอด24ชั่วโมง เพราะว่าอย่างคะเหตุงานทำงานค่ะแพ็คของแต่ละมือแต่ละเว้น เป็นพันๆบาทแต่ละมือแต่ละเว้น อะไรลูก แม่ยกไปให้แล้ว
Allez, allez.
นะคะ สลัดคักหาแสง แหม ที่คนอื่นทำเห็นดีเห็นงาม โอ้
That for Jaden, you will play with that.
เนาะ
Come on.
ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกแล้วสิ ก็ดีเลยนี่ขายของได้เป็นล้านนี่เอาก็ดีเด้ล่ะ ถูกใจหนูเจสไม่ถูกใจได้ไงลูกคอยนั่งหัวอยู่ดิ เอาเป็นแม่ค้ามันก็ต้องสลาดแน่แหละเนาะทุกคนเนาะ
I want to sell my lipstick.
I want to sell my lipstick มาสัญญาขายลิปแล้วค่ะ เป็นแม่ค้ามันก็ต้องสลาดแน่ละ ขัดบอสลาดนั่นสิเฮ็ดจังไดเลยละเอียด ดีค่ะที่เจ้าไม่มีลูกดื้อเหมือนอย่างลูกของนางบี เนาะคันนางบีเสือค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกที่มันดื้อเหมือนอย่างนางบีนะ
Kamu jawab.
คอนเทนต์เจ้าคือสีหลายเจ้าอาจสีดังก็ได้เด้ นางบีอันมีลูกดื้อจ้ะคอนเทนต์วิ่งเข้าหาทุกวันทุกวันเอ้ย
Si.
ขวดน้ำไม่แตกแต่โต๊ะแตก
Say it.
นะคะ
Say sorry, mommy.
Dis pardon à mamie.
อีหลีค่ะ
Photo mamie, sorry. Pardon. Bisous, mamie. Fais un câlin à mamie, mamie est là.
ไลฟ์ทุกวันไหมคะนางบีไลฟ์ทุกวันค่ะแต่ คนดูน้อย
Viens ici. Viens.
Like
Avec daddy, viens.
ไลฟ์ทุกวันค่ะวันหนึ่งไม่รู้ว่าตั้งกี่ชั่วโมงนางบีไลฟ์ซูมือขายของทุกวัน
Viens ici.
ด่าโลกด่าผัวทุกวัน
Can I get my
ด่าแม่มันสูมือด่าจนเสียงแหบเสียงแห้งด่า
Attention, hein.
จนปากฉีกปากแฉะ
Daddy regarde ici. Daddy, il regarde ici. Ok.
อันผู้ใดบ่เคยเบิงมาค่ะเอาลูกมาลองให้ออกสื่อฉลาดมากเจ้ากระหัดฉลาดคือนางบีเนี่ยขันจีบอจังซีก็ได้1แถม1อยู่ในตะกร้า12เซตค่ะ12เซตเด้อมือเจ้าเด้อ12เซตอยู่ในตะกร้าลูก6 เดือนครึ่งแล้วกินได้เนาะกินได้จากค้ามือเจ้าค่ะกินได้ค่ะกินได้ค่ะกินได้ค่ะอันตี้รู้ยังอันตี้รู้แล้วค่ะแล้วอันตี้รู้เนาะมือเจ้าขาอันตี้หูอยู่ค่ะ1แถม1นะคะมือเจ้าขา
C'est French fry.
นั่นแหละ
Ça? C'est quoi? C'est des frites? Des quoi?
แพ็คคู่หมดอ้าวเหรอหนูเจสพูดขายให้มามิโชว์กาแฟด้วยค่ะลูกหนูเจสอยู่ก็ไปทำตัวให้แม่ได้ด่าบ้างทำตัวให้แม่ได้ด่าแล้วแม่ก็จะได้เนี่ยมาไลฟ์แล้วก็ด่าอยู่แล้วก็ให้คนมันดูขึ้นเราจะได้ขายของได้วันละล้านไงลูก
C'est les frites ou les pâtes?
I don't know, but I cannot speak like that.
I cannot be like that ว่าสันหนูทำไม่ได้ว่าสัน <laughs> อยู่เหตุคือบักหลวงพ่อน่ะไปแว้นรถนะพรุ่งนี้นะโอเคไหมโอเค
Yeah.
ไปแว้นรถ
Okay.
ใส่กางเกงขาสั้นๆใส่เสื้อสายเดียว
จ้ะ
โอเคป่ะ
จ้ะ
พรุ่งนี้
Just you will drive the bike tomorrow?
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นๆกี่โมงนัดพี่ๆเขาจะได้ไปถ่ายคลิป
<laughs> You reverse.
สินค้าอยู่ในตะกร้านะคะพระเจ้าขา
เจนสันไปไหน
เจนสันไปใส่
ห้องน้ำบ่
จักแล้วอย่างน้อยๆพระเจ้าขาเขาก็ได้เขาก็กล้าที่จะออกมาขอโทษพี่ๆออกมาขอโทษสังคม เนาะพระเจ้าเนาะนะคะอย่างหน่อยๆลูกก็กล้าทำลูกก็กล้าออกมายอมรับผิดแล้วก็ยอมขอโทษแม่ต่อหน้าสื่อซึ่งนางบีพูดตรงๆเลยค่ะว่า
Non, c'est pas cassé. Oh, cassé. Est-ce que c'est cassé ou pas?
เซอร์ไพรส์กับไอ้สติ๊กมากไอ้สติ๊กมึงนี่การตลาดยอดเยี่ยมกูค่าละวะก่อนมือนี่กูจีเศร้าดาจาก2 ชั่วโมงขอบคุณไอ้สติ๊กนะคะที่เฮ็ดให้ลูกได้มายอมขอโทษสังคมแล้วก็ได้มาขอโทษแม่ ต้อง thank you you เด้อ thank you นะคะ for bring all the good opportunity for of the family
อืม
ขอบใจเด้อ
อืมอืม
ฮักไอสติ๊กไลเด้อ
ครับผมพักงานอะไร
คนนี้ซีซีไฮเด้อ
โอเคครับ
โอเค นะคะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ค่ะ เนาะ อยากขายลิปสติก พรุ่งนี้ขายได้ไหมวันนี้พรุ่งนี้เรา แต่ง
Yeah, do the coffee.
ไปแต่งหน้าสวยๆอันนี้ก็อยากขายลิปสติก ลิปสติกอยู่มองนี้ละ
How long will we sell
Yes, tomorrow you can wake up early and we can do live if you want.
coffee for?
เหลืออยู่5เซตอยู่ในตะกร้า
Can.
Okay, do.
หลวงพ่อไปไหนแล้วโอ้จ๊ะค่ะพระเจ้าขา ก็คงถ้าในณตอนนี้ก็คือน่าจะอาย นะคะน่าจะอายแล้วก็ไม่กล้าสู้หน้ายังไม่กล้าสู้ หน้า
Because now is the last day for people not working.
แม่ เท่าไหร่แล้วก็ เหมือนกับ เวลาแม่ว่าอหย่างสอนอหย่างจังซี่นะคะเขาก็จะร้องไห้เขาเองก็ เริ่มโตเป็นผู้บ่าว
Allez, vas-y, l'arrivée.
นะคะทุกคนเพิ่นอื้อ
Regarde, tu peux regarder. Ah si.
เนาะ
This way.
ชีวิตต้องดำเนินด้วยเงินเนาะพี่เห็นพี่บีไลฟ์ทุกวันขยันมากคนติดตามจะรู้ว่าไม่แปลกก็นั่นแหละแต่คนที่ไม่รู้ หีรู้แต่อะไรเขาก็จะเข้ามานะคะทุกคนค่ะเอาลูกมาร้องไห้หน้าไลฟ์เพื่อเรียกกระแส กูกับเติบอันกูกับอัน นางบีเองก็ไลฟ์ขายของสุมือสุมือเวลากูขายของสู่กับพวกเขามาเบิ่งเนี่ยเนาะ น้ำนั่นอนงบอกว่าอนงวันย้ำนั่นบอกส่งลูกเรียนนานาชาติเพื่อคุณภาพลูกสรุปลูกมันก็สร้างความเดือดร้อนอยากหัวคัก ลูกกูมันซัวผู้ใดสิคือลูกมึงล่ะอนง เออ เออ
Yeah, yeah. Yeah, but yeah.
เอียง
No, he hurt on the door.
ลูกกูมัน ลูกกูมันซัว ผู้ใดสิดีคือลูกมึงเนาะอนงเนาะ
Go ahead, Jensen.
มึงอย่าฝ้าวตายเด้อเพื่อมันได้เป็นมหาเศรษฐีเด้ออนงเด้อ สาธุเด้ออนงเอ้ยขอให้อนงอยู่จนบักหลวงพ่อใหญ่สาธุ ขันมันเฮ็ดบ่ดี ขันมันเสื่อมเสีย มึงถามมาด่ามันอีกอะน้องกูยินดีเลย เนาะแต่ก็ จะเฝ้าตายเด้อน้องเด้ออยู่จนให้อัน
Yes.
บักหลวงพ่อเพื่อมันได้ดีเพื่อมันได้ดีก็อย่าลืมมายินดีนะมันแน่แต่ตอนนี้มันซัวอยู่ตอนนี้มันเป็นเด็กน้อยอยู่มันหัวแต่13เด้อ
ไปโรงเรียน
เออ
อายุ6 ปีใส่อยู่กระเป๋า
Yes.
เรียนจบ
เออ
ด็อกเตอร์
ลูกกูมันซัวลูกมึงดีอยู่ผู้เดียวนั่นแหละสู้สิให้ว่าจังไดแล้วกูกระเสือกมีแต่ลูกผู้ชายมีแต่หลานผู้ชายอ่ะน้องเมาแล้วก็ได้เคยกินกาแฟนั่งดีบ่ มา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 
ออกแต่ออกบ่เบิด
มากินเพื่ออายุยืน มากินมื้อนี้โปรโมชั่นมื้อสุดท้ายพร้อมเด้
But I
มากินมากิน
ไม่รู้
เพื่อแบบพวกอีหยังอยู่ในเลือดจังซี่หรือว่าในร่างกายมันสิขับออกไปเพื่ออายุยืนไว้ธรรมดาบักหลวงพ่อเป็นหมู่กัน เด้อ ขันยังบ่ตายก็ไว้ถ้ามันยินดีกับมันแน่เพื่อบักหลวงพ่ออันมันได้มีอนาคตที่สดใส ขันตายก่อนกับจักสิว่าจังใดเนาะเด้อขอบคุณนะคะ ยัง
You could yeah, right. Indeed.
มึงกูไม่เห็นไอ้แก้วทำอะไรมีแต่มึงแหละ กูงึดหลาย
I not try like this อันนี้
ทุกคนค่ะใครอยากลงจากตึกบนชั้นสูงๆมาเอานะคะโกโก้เหมือนกันกับกาแฟค่ะ กาแฟตัวนี้นะคะมือเจ้าขาตัวนี้เด้อมือเจ้าเด้อสำหรับคนที่ ไม่อยากเข้าห้องน้ำบ่อยต้องเป็นตัวซองสีดำ ตัวนั้นจะเป็นเอสเปรสโซ่ส่วนตัวนี้สิเป็นคาปูชิโน่ค่ะ เด้อมือเจ้าเด้อ ตัวนี้มาเอาไปกินโอ้ใช่ใช่นั่น มีคนบอกให้อนงเอาไปกินเผื่อเพิ่มเส้นหยักในสมองว้า เจ้าคือคอมเมนต์ถึกใจข่อยแท้ เพื่อมันเอาขี่ออกจากสมองได้ยังสี่ติอุเจ้าก็อย่าว่าให้เขาเฮงหลายถึงนั่งบีดาผู้เดียวกับพ่อเฮงเรา เจ้าก็ซอยเขายาเขาพูด ลิปสติกมีไหมพรุ่งนี้เนาะหนูเจสมาขายลิปสติกโอเคไหมคะ
จ้า
จ้านี่เห็นไหมวันนี้แม่ให้เขาออเดอร์ละ10 บาทนะเนี่ย ก็ไอหลวงพ่อก็โดน นางบีไลฟ์ทุกวันจริงๆค่ะพระเจ้าค่ะนางบีไลฟ์ตอนเย็นตอนเช้านางบีไลฟ์ซูมือวันละหลายชั่วโมงด้วยซ้ำไปค่ะ แต่บางทีมันไม่ feed อ้ายหมดแล้ว ป๊าดเบิดแล้วเบิดแล้วหนึ่งห่อหนึ่งเซตนี้นะคะ305 บาท ใครกดได้ต่ำกว่า305 บาทถือว่าโชคดีมากๆนะคะมือเจ้าค่ะใครกดได้ต่ำกว่า305 บาทไปเอาเลยจ้า สินค้าอยู่ในอันนี้เปิดยังไงนี่ ไอสติ๊ก What the password
I don't think you know.
กดได้250ไปเอาเลยจ้ะเอี้ยตอนนี้ไปเอาจ้า โกโก้ทานดีมากโอ้ยได้250บ้าบอ ตัวนี้ค่ะมือเจ้าค่ะ
013 something, right?
ไลฟ์ยังมีไม่ขึ้นฟีดหนูนานมากแต่ขึ้นเพราะว่าบักเขียบโดนจับ โอ้ยบักเขียบอยู่พี่มันสิมาถึกจับอีหยังละเอียบักหลวงพ่อ
นี่ นางบี นางบี
เออ ป้าดได้201,000แล้วค่ะ ไอ้หลวงพ่อค่ะมันโดนจับไอ้เขียบนี้มันหัวตะเข็นรถจักรยานได้ มันหัวตะเข็นจักรยานได้เอ้ยมันสิมาถือจับอีหยังอย่าเฝ้าให้มันอย่าเพิ่งให้ถึงคิวให้เขียบเลยค่ะแม่ปวดหัวมากอ่ะขอยอด300,000หน่อยค่ะพี่ๆ ขอยอด300,000แน่จ้ะพี่ๆนี่ถึงเป้าหมายดอกกุหลาบนี่เห็นไหมได้เป้าหมายดอกกุหลาบ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมถึงเป้าหมายได้อะไรอีกเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งเด้อพระเจ้าเด้อใครกดได้ต่ำกว่า305 บาทถือว่าโชคดีและโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายมื้อนี้โปรโมชั่นมื้อสุดท้าย